ค่ะเช้านี้ที่ปทุมธานีนะคะ เรามาดูดอก สวยไหมคะ สวยอันนี้ดอกโรยไปแล้วนะคะ นี่ถังทอง ถังทองมี2ถัง มาดูชายชนนะคะ ชายชนใบที่6นะคะ กัดสีอย่างสวยงาม ฮาฟครึ่งใบแล้วนะคะชายชนวันนี้ นี่โดนหนอนเจาะนะคะ ตอนซื้อมาใหม่ๆมีแดงใบเดียวนะคะ แล้วก็นิดนึงตรงใบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ไม่มีให้ลุ้นเลยลุ้นปลายใบนิดเดียวนะคะสำหรับอันนี้ก็ปลายใบนิดเดียวเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ แต่วันนี้เห็นไหมคะ เตรียมจะเปลี่ยนกระถางใหม่ได้แล้วเดี๋ยวเกิดเป็นกระถางใหม่เดี๋ยวพี่ตู่ก็จะมาเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ เพราะว่าใบเขาโตกว่า เห็นไหมคะ โตกว่ากระถางแล้วนะคะ แต่รอให้ใบนี้เขาเท่าใบนี้ก่อนนะ เห็นไหมคะ ชายชนก็มีแล้วเหลือเกาะเกร็ดนะคะ ใคร ได้ดูคลิปแล้วก็ส่งมาให้เลี้ยงสักต้นหน่อยได้ไหมคะเบบีสัก 4-5 ใบก็ยังดีนะเกาะเกร็ดอยากได้เกาะเกร็ดชายชนได้แล้วเนาะ เห็นบอกมีการประกวด บอนสีนะคะไม่ได้ไปเลยเนาะ ดูฮกหลงต้นนี้เห็นไหมคะอันนี้คือต้นแม่นะคะฮกหลงอันนี้ต้นแม่เห็นไหมคะกัดสีหมดแล้วค่ะนี่ฮกหลงคือต้นแม่ ต้นแม่อันนี้ เสือพานนะคะเสือพานพี่ตู่ใหญ่มาก เดี๋ยวต้องไปซื้อเดี๋ยวต้องลงกระถางใหญ่ๆนะคะเสือพาน สวยมากเลยนะคะต้องใช้ถังพลาสติกนะคะเพราะว่า มันเราต้องเปลี่ยนกระถางบ่อยนะ อันนี้เอาไว้ที่นอกตู้นะคะไม่มีตู้ยังไม่มีเงิน <laughs> อันนี้พี่ตู่ก็ตั้งเป็นต้นแม่นะสตรอเบอรี่สตาร์นะคะ เป็น ตัวตั้งแม่ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งเห็นไหมคะ กัดสีสวยงามเพลินดีนะคะดูดิ เพลินดีนะคะสวยมากๆเลยเนาะ วันนี้พี่ตู่ก็ให้มาชม ต้นไม้สวยๆบ้านพี่ตู่ที่ เลี้ยงได้เต็มที่แล้วเนาะ วันนี้ก็จะมา นี่ค่ะ จะมา ปลูกต้นกล้วยไม้ดินนะคะ ที่บอกไว้หลายคลิปแล้วว่าจะปลูกเนาะนี่ค่ะที่จะเปลี่ยนกระถางเพราะเขาแน่นมาก เนี่ยหน่อกำลังขึ้นอยู่เลยไม่อยากจะรบกวนเลยเนี่ย นี่หน่อหรือดอกก็ไม่รู้นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ แต่พี่ตู่ชอบดอกสีขาวนะคะเนี่ย เห็นไหม ดอกสีขาวเขาสวยๆอยากมีดอกสีขาวเห็นไหมคะเนี่ย1ต้น2ต้น3ต้นเขางอกออกมานะคะเนี่ย เดี๋ยวพี่ตู่จะเอาไว้เนี่ยให้เขารอน่าจะเป็นดอกเนี่ยกลัวกระทบกระเทือน เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ยสองหน่อแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเนาะ สีขาว อันนี้สีเหลืองนะคะ สีเหลืองนี่ก็แทงยอดออกมาแล้ว นี่ก็แทงยอดออกมา นี่ก็แทงยอดออกมา นี่ก็น่าจะเป็นดอกเนาะ เนี่ยไม่น่าเป็นดอก เนี่ย อันนี้ก็สีม่วงค่ะ สีม่วงแทงยอดออกมา สีม่วงนี้แก่จัดมากเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปลงกระถางใหม่เนาะ นี่ กุหลาบพี่ตู่ก็เต็มไปหมดเห็นไหมคะ นี่ ตั้งแม่นะคะพี่ตู่ซื้อมาต้นเดียวเนาะ แล้วก็สวยงาม มีต้นเดียวแล้วก็สวย สวยดั่งใจด้วยนะคะ สตรอเบอรี่สตาร์นะคะ นี่นะคะ ใครว่าเหมือนขุมทองเนาะ เหมือนอะไรไม่รู้อ่ะ แต่ซื้อมาเจ้าของก็บอกสตรอเบอรี่สตาร์ก็ตามนี้นะคะ นี่ กลายจากต้นเล็กๆก็เป็นนี่ ฮกหลงก็ยังไงก็ยังสวยอยู่ดีนะคะ นี่ก็จะเปลี่ยนกระถาง อันนี้พี่ตู่จำไม่ได้ชื่ออะไรเนาะ